ตอนนี้ประมาณ ตี 1กว่านะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ต้องมาดูลูกเป็ดนะครับลูกเป็ดเพราะว่าเพิ่ง จะเอามาลงคอกอนุบาลนะครับแน่นมากเลยนะครับแน่นแบบ กลัวจะทับกันตายนะครับต้องมาดู นี่นะครับก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดีเริ่มกินวิตามินกินยาแล้วนะครับ กกไว้สูงนะครับหัวกกหัวเดียวนะครับ ถังแก๊สถังใหญ่นะครับ ที่กกไว้สูงอ่ะเพราะจะได้กระจายความร้อนในทั่วนะครับแล้วอากาศ ค่อนข้างร้อนนะครับไม่กกไม่ได้นะครับต้องกกนะ อาหารก็ใส่ให้ทั่วเลยนะครับมี โรยไว้ตามพื้นด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะว่าบางตัวจะเริ่มตอดแกบตอดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย ให้กับ ภาชนะที่แบบค่อนข้าง นะครับที่ใส่น้ำเป็ดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี่นะครับ คือถ้าเราไม่ลงมากวนไม่ได้นะครับ <coughs> สำหรับท่านที่ เห็นผมอนุบาลแน่นๆอย่างเงี้ยอย่าไปทำเป็นแบบอย่างนะครับ ถ้าเกิดท่านใช้หัวกกแล้วท่าน เหมือนกับลุกขึ้นมากวนลุกขึ้นมาทำให้เขาตื่นน่ะได้ตลอดเวลาทำไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดท่าน หลับแค่พักเดียวนะเขาจะทับกันตายนะครับอันนี้จะไม่ค่อยทับนะครับ เพราะว่าอากาศจะร้อนนี่นะครับเขาก็จะเดินไป ส่วนตัวไม่ค่อยแข็งแรง เนี่ยครับก็จะยังตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่ส่วนตัวที่ไปเร็วก็จะเป็นตัวที่แข็งแรงนะครับ อย่างเงี้ยยังตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่นะครับนี่นะเห็นไหม กำลังตุ้มเตี้ยมกำลัง นี่ครับมันก็เริ่มตอด อะไรเป็นเล่นๆผมก็ เอาอาหารลงพื้นด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่งั้น เดี๋ยวจะตอดบนภาชนะไม่เป็นแล้วตัวจะเบานะครับ ผมเคยเจอแล้วบางตัว ที่แบบกินอาหารยังไม่เป็นอ่ะ เขาจะตอดบนภาชนะไม่เป็นไปกินกับพื้นอย่างเงี้ยครับ ตอดแกบตอดนู่นตอดนี่เล่นๆไป ผมก็เลยเลือกที่จะโรยที่ดินไว้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่แค่2 วันนะครับที่โรยที่พื้นจากนั้นก็ใส่ภาชนะหมดเลย นี่นะครับ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เทคนิคประสบการณ์แล้วก็ความรู้แต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน ก็เก็บไปใช้นะครับเอาไปสรุปเป็นความคิดตัวเองนะรวบรวมจากหลายๆคนแล้วไปสรุปเป็นความคิดของตัวเอง บางคน ก็ ยังไงอะเหมือนกับรู้นะครับทำเหมือนรู้ทำเหมือนรู้จริงไงก็เยอะนะครับ แต่บางคนนี่แบบ ทำไม่รู้ แต่เข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับอันนี้ดีนะผมว่านะผมเห็นหลายๆท่านแล้วก็เหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมาจากไหนหรอก <coughs> อาศัยแบบ ทำ นะครับทำจริงลงมือจริงนะครับของผมที่ฟาร์มเนี่ยคือทำจริงลงมือจริง ไม่จำเป็นต้องไป อะไรมากมายนะครับก็คือเราเรียนรู้แล้วเราทำจากที่ฟาร์มของเราเลยนะครับ การเพาะฟักก็ทำจริงนะครับ แล้วก็ การอนุบาลลูกเป็ดนะครับการเลี้ยงเป็ดเราก็ ตอนนี้เราเริ่มทยอยเลี้ยงเองบ้างแล้วนะครับบางส่วนนะ เราเริ่มที่จะ เก็บเลี้ยงเองบ้างแล้วนู่นนะครับเปิดไฟ แล้วก็หัวกบแก๊สทางนู้นนะครับนั่นนะอันนั้นเป็นเล้า อนุบาลของเรานะครับ ที่อยู่หลังตู้ฟักนะครับหลังตู้ฟักใบใหญ่นะ เราก็เริ่มทำเองบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะแบบ ลองดูนะครับลองทุกอย่างเพราะว่า อาหารเราก็เหมือนกับเราต้อง support ให้ลูกฟาร์มอยู่แล้วอ่ะ สู้เรา ลองลุยเองบ้างเลยไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยนะครับ เพราะจากเริ่มแรก เป็ดประมาณ40วันนี้เราก็ให้ลูกฟาร์มติดค่าอาหารได้นะครับ ตอนนี้เราก็เลยเลือกที่จะแบบลองที่จะแบบ เลี้ยงเองนะครับเราก็จะหาคนงานเข้ามาดูแลเพิ่มขึ้นนะครับก็จะช่วย แบ่งเบางานพี่ในฟาร์มเขานะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคละ เยอะๆเลยนะครับ ชุดนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ท่านใดที่ ต้องการนะครับ ก็ ทักมาโทรมาแล้วกัน ส่วนท่านที่จะเอาไปขาย ก็ ทักมาโทรมาเหมือนกันนะครับเพราะเราจะทำ ลูกเป็ดราคาส่งด้วยนะครับ ส่งนี้คือหลักพันตัวขึ้นนะครับ หลักพันตัวขึ้นเราจะคิดเป็นราคาส่งนะครับ สำหรับ พ่อค้าแม่ค้า นะครับ นี่นะครับ เริ่มแข็งแรงนะครับเริ่มแข็งแรงอันนี้เพิ่ง ลงจาก ตู้มาประมาณตอนเย็นนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยู่พี่ที่ฟาร์มไปทำนะครับไปจัดการ ตัวผมไม่ได้ทำนะครับ ถือว่า ค่อนข้างโอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมเนี่ย มันเป็นของตัวเองอะเนาะมันต้องดูไม่ดูไม่ได้นะเพราะคนงานก็กลับหมดแล้วเหลือแต่ผมคนเดียวเงี้ย ผมก็ต้องแวะออกมาดูเพราะว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาผมวันนี้ก็คือสูญเสียก็คือผมอะ ก็เลย ต้องเข้ามาดูนะครับ ยังไงท่านที่ เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี้เป็นช่วงเวลา ตี 1 กว่านะครับ ที่เรา เข้ามาดู แล้วก็จะดูอีกหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งรอบก็ประมาณ น่าจะ ตี 3:30 หรือ ตี 4 ประมาณนี้นะครับ จะตั้งเวลาไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับหรือ3 ชั่วโมงทีนึง <coughs> ก็มาไล่ให้ตื่นให้ลุกนะครับ แต่ท่านที่เลี้ยงเป็นระบบฟาร์มหรือจะทำนานๆนะควรมีหัวกกแก๊สนะครับอันนี้คือแนะนำนะ แนะนำจริงๆคือหัวกกแก๊สนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ ช่วยท่าน เหมือนกับยังไงอะ มันก็ไม่เปลืองหรอกมันก็ประหยัดนะแต่มันช่วยให้เราแบบ สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นอ่ะโดยที่แบบมีหัวกกตัวเดียวก็สามารถแบบ กกเป็ดได้ทั้งฝูงอ่ะแต่ถ้าเกิดกก2 หัวเนี่ยมัน ถ้าอากาศมันหนาวมันก็ดีครับแต่ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยมันจะไม่มีที่อยู่เพราะถ้าเกิดแคบๆอย่างนี้นะแล้วเป็ดแน่นๆนะของผมนี่นะ เพราะถ้าเกิดตรงหัวแก๊สเนี่ย เขาจะไม่เข้าใกล้เลยแต่เนี่ยผมไล่ไปตะกี้นะครับถึงเข้าไปอยู่งั้นนะ ส่วนมากตรงหัวแก๊สอยู่เนี่ยมันจะร้อนแล้วเป็ดจะไม่ค่อยเข้าไปใกล้ตรงนั้นนะครับ นี่ก็พยายามดูดีๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเปิดไฟแรงแต่ของเราปรับแค่เบอร์น่าจะเบอร์3อะตอนนี้นะครับเพราะอากาศมันไม่ได้เย็นนะครับ ได้อยู่เบอร์3แล้วก็ยกขึ้นสูงนะครับถือว่ายกขึ้นสูงนะครับ เรื่องน้ำอาหารยาก็ปกติทุกอย่างนะครับ ให้ปกติทุกอย่าง แต่ต้องมาก่อกวนนิดนึงไม่กวนไม่ได้นะครับเพราะว่า กลัวเขาแบบทับกันตายนะครับ ทับกันตายขึ้นมานี่ก็เสียดายนะครับยอมรับว่าเสียดาย ในช่วงที่แบบตลาดไปได้นะครับ ท่านที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ ผ่านโควิดไปด้วยกันให้ได้นะครับเพราะว่าช่วง โควิดรอบที่3เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ระบาดเยอะนะครับระบาดเยอะพอสมควรเลย ก็อยากให้ พี่น้อง FC หรือท่านที่เข้ามาก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ อยู่จังหวัดไหนประเทศไหนก็เม้นกันมานะครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ พวกที่เก่งก็จะปีนขึ้นไปกินอย่างนั้นนะครับ ก็เริ่มตอดนะครับ ตอดวันละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยอย่างนั้นนะครับนั่นนะครับ ส่วนตัวที่นี่ครับมากินน้ำนะครับ เอาอนุบาลไว้สัก3 คืนก็พอดีนะครับ แล้วก็เริ่มแข็งแรงนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่ดูคลิปผมจนจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผม กวนเป็ดแล้วก็จะขึ้นไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวจะตื่นลงมาอีกทีนึงนะครับ ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ